ตัวนี้เป็น Givenchy นะคะ รุ่น Chambertin ขนาดหน้าปัดกว้างรวมเม็ดมะยม สามสิบสี่ มิล ตัวเรือนจะเป็นตัวเงาล้วนค่ะ เม็ดมะยมจะเป็นเงาเช่นเดียวกัน มีปั๊มเป็นตาโลโก้ไว้ เรือนนี้เป็น สอง เข็มระบบถ่านหน้าปัดด้านในจะเป็นสีขาวนะคะ มีวันที่ตัวหลักจะได้เป็นหลักขีดกับหลักตัวเลขโรมันค่ะ ตัวสายนะจะเป็นสายเงาล้วนเชื่อมลงมากับตัวหน้าปัดเลย ตัวล็อกด้านหลังใช้งานสะดวกค่ะ จะเป็นแบบดึงปีกผีเสื้อ มีปั๊มเป็นตาโลโก้ไว้ เรือนนี้ราคา สี่พันหกร้อย บาท สินค้ามีรับประกันให้ หก เดือน เปลี่ยนถ่านฟรีตลอดชีพ ตลอดอายุการใช้งาน สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ใน palmmowatch วันละเรือน ขอบคุณค่ะ